สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้ก็จะมาเห็นหน้ากวางนะคะ แทนหน้าไพ่ไปก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้กวางอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มาทำงานที่ต่างจังหวัด ก็คิดว่า เอาไพ่สำรับเล็กนะคะมาเพื่อทำคลิปไปด้วยดีกว่านะคะเพราะถ้าเกิดว่าเรากลับกรุงเทพเนี่ย ช่วงนี้กวางไม่ค่อยได้อยู่กรุงเทพนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมันจะจบเดือนซะก่อนนะคะเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะแบ่งเป็นคนโสดค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ time stamp จะอยู่ใน description ข้างล่างนะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดค่ะ ขอดูพลังงานชาวเมษคนโสดในอดีตหน่อยค่ะ สี่ไม้เท้านะคะ แปดถ้วยแล้วก็Hanged Man อาจจะไม่ได้ตรงสำหรับทุกคนนะคะ ชาวโสดชาวเมษนะ แต่ก็รู้สึกว่าคนที่กวางกำลังอ่านให้อยู่ตอนนี้นะ พลังงานค่อนข้างแรงมากๆว่าเราเพิ่งเดินหันหลังจากมา จากพลังงานรักทางเลือกนะคะ อาจจะเป็น คนที่เคยมีคนคุยก็ได้นะ หรือว่าคนที่เคยมีคู่นะคะ มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะชัดไปทางคนที่แต่งงานแล้ว หรือว่าคนที่มีแฟนที่ชัดเจนแล้วนะคะว่าเรารู้สึกว่าเราตัดสินใจอะไรบางอย่างเพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ เพราะว่า มันเป็นแปดถ้วยค่ะ The Lovers นะคะ เราเดินหันหลังจากมาจากอะไรก็ตามที่มันเป็นลักษณะของพลังงานรักทางเลือก ไม่ว่าเราจะเป็น อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเป็นคนหลักนะคะ แล้วก็มีพลังงานรักทางเลือกเข้ามาแทรก หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะเข้าไปแทรกกลางในพลังงานรักทางเลือกของคู่ของใครคนใดคนหนึ่งก็ได้นะ แต่เรารู้สึกว่าเราได้เดินหันหลังจากมาแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เราก็เลือกที่จะแขวนตัวเองไว้แบบนั้นนะคะ คือมันหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าชาวเมษในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันน่าจะเป็นภาพของการที่เราเดินหันหลังจากมาจากอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์มันไม่ยุติธรรมกับเรานะคะ แล้วก็มีพลังงานรักทางเลือกค่อนข้างแรงนะ เราอาจจะถูกแขวนไว้แบบนั้นนานแล้วก็ได้นะคะ จากพลังงานตรงนั้นนะ มันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าได้กับพลังงานนั้น เราก็เลยเลือกที่จะหันหลังเดินจากมาดีกว่านะคะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับชาวเมษที่เป็นคนโสดนะ อู้คิงถ้วยนะคะ10ถ้วยแล้วก็ควีนดาบเหรอ คือก็รู้สึกว่าสัมผัสได้จริงๆว่ามันเป็นพลังงานของคนที่แบบ เคยมีครอบมีครัวแล้ว ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาจะวนกลับมานะ กลับมาได้หรือเปล่านะคะ10ถ้วยขยายได้ The World คนที่เคยจบกันไปแล้ว คนที่เคยหันหลังเดินจากกันไปแล้วมันเหมือนกับวงจรนั้นนะมันได้จบลงไปแล้ว แต่ก็รู้สึกว่าพลังงานนั้นน่ะมันจะถูกปลุกให้ฟื้นคืนอีกมาใหม่ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ เพราะว่ามันยังเต็มไปด้วยความรักอะ่ะ เพื่อนๆน่าจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครบางคนนะคะที่ มีความรู้สึกที่ดีกับเรามากๆ ความรักตรงนี้มันมั่นคงหนักแน่นเหลือเกินนะคะแต่มันอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยจบไปแล้ว มันมีความเป็นครอบเป็นครัวหนักจริงๆนะทั้ง4ไม้เท้าแล้วก็10ถ้วยนะคะ แต่ตัวเราเนี่ยก็รู้สึกว่าพอเราได้รับการติดต่อสื่อสารตรงนั้นเนี่ยเราเลือกที่จะเป็นควีนดาบ ก็ว่าลึกๆภายในใจเรายังหวั่นไหวกับคนคนนี้นะเพราะว่าควีนดาบเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในแต่เราเลือกที่จะแสดงออกอย่าง เย็นชาแล้วก็เราดูไม่ได้สนใจเขาแต่ภายในใจเนี่ยเราหวั่นไหวมากๆนะคะแล้วก็เราเองยังรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่เราเคยถูกเขาทอดทิ้งมา ในอดีตก็ไม่แน่ใจว่าอดีตนี่นานแค่ไหนนะคะแต่ว่า ภาพความรู้สึกที่มันถูกเขาทอดทิ้งหรือว่าถูกเขา ทำให้เรารู้สึกว่า เราไร้คุณค่ามันยังอยู่แล้วเราก็เลือกที่จะไม่สนใจเขาเราอาจจะแสดงออกถึงการตัดเขาด้วยก็ได้นะก็รู้สึกว่าแต่ก็รู้สึกว่าคนคนนี้เขาไม่คือพลังงานเขามัน ไม่ท้ออ่ะก็รู้สึกว่ามันทั้งคิงถ้วยแล้วก็10ถ้วยก็ว่าการกลับมาของเขาครั้งนี้มันเป็น grand opening นะมันเหมือนกับว่าเขาเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์เลยทีเดียวก็รอรับพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคมได้เลยนะก็ยังไม่เห็นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยนะก็รู้สึกว่ามันมีแต่คนที่เคยมีความผูกพันกันมากๆคนที่อาจจะเคยเป็นครอบเป็นครัวกันนะคะหรือว่ามันมี story เก่าๆด้วยกันมากมายจริงๆนะ แล้วเรามาดูพลังงานในช่วงอนาคตนะฮะ4ดาบ7ดาบแล้วก็ Devil ก็รู้สึกว่าตัวเราอะเลือกที่จะพักเบรกเราเลือกที่จะเป็นสี่ดาบเราเลือกที่จะอยู่นิ่งๆในพื้นที่ของเราเองเราต้องการใช้เวลาก็ว่าเพื่อนๆน่ะกำลังคิดทบทวนอยู่ว่าเราจะกลับไปดีไหมมันมีความลังเลนะเพราะเอาจริงๆเราเองก็ยังรักเขากวางสัมผัสได้ตั้งแต่ว่าเป็นควีนดาบแล้ว เพราะว่า เราแข็งนอกอ่อนในจริงๆแล้วเรายังรักเขาเป็นเหมือนสองถ้วยแต่เรายังไม่แน่ใจเรายังมีอาการลังเลเรากลัว ว่ามันจะเป็นเหมือนเจ็ดดาบอีกเรากลัวว่าเขาจะมาหลอกเราอีกไหมเรากลัวว่ามันจะมีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นอีกหรือเปล่านะคะตัวเรายังอยากใช้เวลาในการทบทวนตัวเองก่อนว่าเราพร้อมไหมที่จะกลับไปหรือว่าเรายังอยากกลับไปอีกไหม เพราะว่า Devil มันขยายได้ Death ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเคยมีอะไรที่มันแบบหนักหน่วงกันจริงๆนะในความสัมพันธ์นี้ตัวเรามองว่า ความสัมพันธ์นี้หรือคนคนนี้ที่กลับเข้ามาเนี่ยมันเป็นเหมือน Devil อะถามว่าเรารู้ไหมว่ามันมีความ toxic มันมีความเป็นพิษอยู่ในความสัมพันธ์นี้รู้แต่เอาจริงๆมันก็ตัดยากนะเพราะ Devil เนี่ยมันไม่ได้ตัดกันง่ายๆมันมีสายใยอะไรบางอย่างมันมี พันธนาการบางอย่างเหมือนภาพเนี้ยที่ มันมีโซ่ตรวนระหว่างเราและเขาอะมันคือทั้งเราและเขาเนี่ยมันยังเต็มไปด้วยความเสน่หามันยังเต็มไปด้วย ความรู้สึกที่มันแบบ มันมีอะไรที่มันผูกมัดเราสองคนไว้อะแต่ก็รู้สึกว่า ตัวเราอะตัดสินใจว่าเรายังไม่อยากที่จะไปต่อ มันน่าจะเป็นการจบที่ แต่ก็รู้สึกว่ามันมีความก้ำกึ่งนะเพราะเอาจริงๆตรงเนี้ยมันเป็น Death and Rebirth มาพร้อม Devil ก็รู้สึกว่า เป็นไปได้ว่าอะไรที่มันเคยจบแล้ว มันอาจจะฟื้นคืนกลับมาสำหรับบางคนสำหรับบางคนอาจจะเลือกที่จะจบจริงๆ ตรงนี้เนี่ยกวางยังไม่อยากเปิดขยาย เพราะว่ามันเป็นพลังงานในอนาคต มันขึ้นอยู่กับปัจจุบันน่ะว่าเพื่อนๆจะเลือกทางไหน แต่กวางรู้สึกว่าแน่นอนเรารับพลังงานของคนเก่าๆที่เป็นเหมือน ใครก็ตามที่มันติดอยู่ในใจเรา รวมทั้งเราเองก็ติดอยู่ในใจเขาเหมือนกัน ก็รู้สึกว่าภาพนี้เดี๋ยวกวางเปิดให้ดีกว่าว่า คนคนนี้นะที่จะกลับมานะ เพราะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเด่นชัดมากๆนะคะว่าเขาจะกลับมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาแล้ว เขารู้สึกยังไงกับเรา คนที่จะกลับเข้ามาในช่วงเดือนกรกฎาคมรวมถึงอนาคตด้วยนะคะ ความรู้สึกที่แท้จริงที่เขามีกับเรา The Wheel of Fortune Queen ถ้วย 5 ไม้เท้า เขารู้สึกว่าเราคือพรหมลิขิตบันดาลโชคพาเขารักเราจริงๆ เป็นทั้ง King ถ้วย Queen ถ้วยมาเป็นพลังงาน คือเขารู้สึกว่าเราสองคนน่ะมันเกิดมาคู่กัน แต่ว่าก่อนหน้านี้มันน่าจะเคยมีปัญหาบางอย่างจริงๆ ที่มันหนักหน่วงมากๆ เป็นเหมือน5ไม้เท้า มันน่าจะเคยมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันที่รุนแรงพอสมควร แต่ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขายังอยากให้โชคชะตาเข้าข้างเขา แล้วหมุนวนให้เราสองคนนะกลับมารักกันใหม่ กลับมามีความรู้สึกดีด้วยกันใหม่ ประมาณนี้นะ ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆพลังงานเขาไม่ได้แย่ แต่กวางก็รู้สึกได้เลยว่ามันก็มีความ toxic อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย มากมายเหลือเกิน มันมีเรื่องราวที่ทั้งดีและร้ายในความสัมพันธ์นี้มาก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่คำแนะนำชาวเมษที่เป็นคนโสดนะคะ The Magician นะ4เหรียญแล้วก็5ถ้วย เอาจริงๆก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าถามว่ามันยังไปต่อได้ไหมก็ว่ามันไปได้ แต่เพื่อนๆน่ะ จะต้องเลิกปิดใจก่อนเราต้องกล้าเปิดตาเปิดใจ แล้วเราต้องเลิกหันไปมองสิ่งที่มันเสียไปแล้วตายไปแล้ว หรือว่าเป็นเรื่องราวที่มันเจ็บปวดกันในความสัมพันธ์ เราต้องลืมโมเมนต์เหล่านั้นไปก่อน เอาจริงๆในความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องดีๆในความสัมพันธ์นี้หลงเหลืออยู่ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆน่ะหันไปมองแต่สิ่งที่มันเป็นด้านลบๆ การทะเลาะเบาะแว้งกัน ความเจ็บปวดอะไรก็ตามความเสียใจ เพื่อนๆต้องหันหลังจากสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะ แล้วมามองด้านดีในความสัมพันธ์นี้ ถ้ายังอยากไปต่อ ก็รู้สึกว่ามันยังไปต่อได้ แต่เราต้องเปิดใจก่อน แล้วก็เลิกมองในสิ่งที่มันเป็นด้านลบ แล้วก็มาช่วยกันแก้ไขปัญหาตรงนี้ แล้วก็พยายามประคับประคองกันไปก็รู้สึกว่ามันไปต่อได้จริงๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วกองก็เชื่อว่าตัวเราจะได้เจอพลังงานใหม่ๆที่ดีในอนาคตนะก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษที่เป็นคนโสดนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคนคุยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะไปต่อกันที่คนที่มีคนคุยค่ะ ขอพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับคนที่มีคนคุยชาวเมษหน่อยค่ะ อดีตที่ผ่านมาค่ะภาพความสัมพันธ์ควีนถือไม้เท้านะคะ ตัวเราเป็น6เหรียญเขาไปได้คิงไม้เท้า เพื่อนๆชาวเมษก็รู้สึกว่าคนที่มีคนคุยนะคะสถานการณ์มันค่อนข้างดีมากๆนะ เอาจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมี passion ต่อกันแรงมากๆ พลังงานธาตุไฟแรงมากๆ แล้วก็เป็นไพ่คู่ด้วย ก็รู้สึกว่ามันเป็นคนสองคนที่มีเคมีเข้ากันดีมากๆ แล้วก็ต่างคนต่างรู้สึกว่ามันมี passion ก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นระยะเริ่มต้นถึงกลางของการได้คุยกัน มันยังเต็มไปด้วย passion เต็มไปด้วยความหลงใหล เต็มไปด้วยความเสน่หาเย้ายวนใจ คือมันแบบว่าพลังงานไฟลุกสู้เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าภาพรวมความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีบางจังหวะที่มีการได้ลับฝีปากกันไปบ้าง แต่ ทุกครั้งที่มันได้มีการลับฝีปากกันเนี่ยมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเขายิ่งมีเสน่ห์มากขึ้น และเขาก็มองว่าเรามีเสน่ห์มากขึ้น มันเหมือนเป็นการได้แลกเปลี่ยนมุมมองทัศนคติต่อกันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันไปบ้าง แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็กลับมาลงล็อกลงตัวกันได้ ตัวเราเป็น6เหรียญขยายได้ในถือดาบ ก็รู้สึกว่าตัวเรายังมีความยึกยึกยักยักอยู่บ้าง เรายังไม่ได้ลงไปเล่นอย่างจริงจัง แต่เราก็พร้อมที่จะลงทุนลงแรงนะ แล้วเราก็รู้สึกว่า เรา คือก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีความตรงไปตรงมากันอยู่มาก ก็ยังไม่เห็นลักษณะของการเล่นเกม คือต่อให้ตัวเราจะไม่ได้จริงจัง แต่เราก็แฟร์เรามาพร้อม6เหรียญ คือเรามาพร้อมความแฟร์ให้เขา ตัวเขาได้คิงถือไม้เท้า แล้วก็1ดาบ เขาก็แบบเขาพร้อมที่จะออก action ในความสัมพันธ์ เขาพร้อมที่จะทำนู่นทำนี่ให้เรา เขารู้สึกว่าเรามีเสน่ห์ต่อเขามากๆ แล้วเขาก็แบบ เขาพร้อมที่จะออกล่า ก็รู้สึกเพื่อนๆอาจจะดีลอยู่กับชาวธาตุไฟเหมือนกันก็ได้นะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้ เขามาพร้อมความชัดเจนมากๆ คือเขามาพร้อมแบบ passion ที่เต็มเปี่ยม เขามั่นใจ เขาชัดเจนว่าเขาชอบเรา เขาชัดเจนว่าเขาจีบเรา ก็รู้สึกว่ากองดูไม่ออกเลยว่าใครจีบใครเหมือนกับว่ามันมีไฟทั้งคู่ มันมี passion ทั้งคู่ มันอาจจะไม่ใช่ว่าใครจีบใคร แต่ว่ามันเต็มไปด้วยแบบมีการพูดคุยติดต่อสื่อสาร มันมี moment ดีๆร่วมกัน มันแบบว่า คือมันเต็มไปด้วยความชัดเจน มันไม่ใช่ลักษณะของอาการคุยกันที่แบบว่า เอ๊ะ เขาคิดยังไง ไม่ใช่เลย คือมันชัดเจนกันทั้งคู่ว่าต่างคนต่างรู้สึกดีต่อกัน ต่างคนต่างแบบ ใส่ความชัดเจนนะว่าเราชอบเขา เขาชอบเราอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ ภาพรวมความสัมพันธ์ 5 เหรียญ ทำไมเราเป็นเดทอ่ะ เขาได้8ดาบ แปลกมากๆค่ะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาพลังงานดีมากๆนะ ก็รู้สึกว่าในช่วง1กรกฎาคมนะมันจะมีลักษณะของการจับโป๊ะอะไรกันบางอย่างได้คือเกิดขึ้น กวางดูไม่เห็นเลยว่ามาจากฝั่งไหนนะ อาจจะมาจากฝั่งเราก็ได้นะคะหรือมาจากฝั่งเขาก็ได้ แต่ภาพรวมความสัมพันธ์ได้5เหรียญขยายได้8ถ้วย ก็รู้สึกว่าคือมันเสียดายอะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเต็มไปด้วย passion มันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แบบดีต่อกันมากๆ แต่ก็เห็นสัญญาณบางอย่างจากเราที่เป็น Knight ถือดาบก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ย เรายังไม่ได้จริงจังอะไรกับเขามากนัก เรายังมีลักษณะของการลมเพลมพัดอยู่นะคะ ตัวเราอะน่าจะมีเสน่ห์แล้วก็น่าจะมีหลายๆคนเข้ามาหาเรา เป็นพลังงานของ The Lovers ก็รู้สึกว่าตัวเรามีตัวเลือก มี choice นะคะ มี option แล้วก็ อาจจะเป็นไปได้ว่า เขาเนี่ยน่าจะได้ไปรับรู้เรื่องราวแบบพลังงานมันสามารถสลับกันได้นะเหมือนที่กวางบอกนะก็อย่าโกรธกวางนะคะกวางก็อ่านไปตรงไปตรงมาตามหน้าไพ่เนาะอาจจะเป็นของเราหรือไม่ใช่ก็ได้นะคะก็รู้สึกว่าเขาไปรับไปรู้เรื่องนี้มานะเรื่องที่เขารู้ว่าเราน่าจะมีคนหลายๆคนเข้ามาแบบเข้ามาจีบเราหรือว่าเรามีคนคุยหลายๆคนนะคะแต่ว่าตรงนี้มันเป็นคนคุยเนาะมันก็ไม่ได้มีใครผิดใครถูกหรอกแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะรู้สึกไม่โอเคในจุดนี้เขาค่อนข้างที่จะวิตกกังวลก็รู้สึกว่าเขามีความคิดมากแล้วก็มีอาการคิดมากเกินกว่าเหตุด้วยนะคะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเหมือนถูกเราแขวนเอาไว้ในความสัมพันธ์โดยที่ก็ว่าเขามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้คิดจะไปต่อกับเขาอย่างจริงจัง ภาพรวมความสัมพันธ์มาได้5เหรียญขยายได้8ถ้วย มันมีลักษณะที่มีความเงียบใส่กันแล้วก็รู้สึกว่า มันมีอาการที่เหมือนกับต่างคนต่างรู้สึกว่า ไม่ได้รับการเติมเต็มถูกทอดทิ้งแล้วก็มันมีลักษณะของการหันหลังเดินจากกันไปด้วยก็รู้สึกว่าในช่วงกรกฎาคมเนี่ยมันความสัมพันธ์เนี่ยมันเงียบมากมันแปลกมากเพราะว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเต็มไปด้วย passion ที่ดีแต่พอมันได้ลักษณะมีอาการแบบ มีเรื่องมันพอมันได้รับรู้อะไรกันบางอย่างมันอาจจะมีการตัดสินใจที่จะแบบว่า พักเบรกกันไปก่อนเพราะเพื่อนๆก็ได้เรียกเขียน The Lovers ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับเรากันแน่ในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยความรู้สึกที่เขามีต่อเราจริงๆในช่วงเดือนกรกฎาคม เขายังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่า ก็ว่าเขารอนะ เขายังพร้อมที่จะมาลงทุนลงแรงในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าเพียงแต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาอ่อนแอเหลือเกิน กวางก็ไม่แน่ใจว่ามาจากฝั่งไหนนะคะก็ไปสลับมันได้เองเลยนะแต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องไปกังวลนะคะไม่ใช่ทุกคนที่เป็นชาวเมษแล้วจะแบบมีลักษณะของพลังงานรักทางเลือกนะไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขานะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในอนาคตอันใกล้นะคะ หนึ่งถ้วย Emperor แล้วก็ไหน ถือคทา ก็รู้สึกว่าพลังงานความสัมพันธ์เนี้ยมันมีลักษณะของความขึ้นขึ้นลงลง พลังงานในอนาคตเนี่ยมันกลับมาดีขึ้นกวางไม่แน่ใจจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์แต่มันเหมือนกับว่ามันยังมีความลมเพลลมพัดแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ดีที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะได้มีการกลับมาฟื้นฟูเยียวยากันใหม่แล้วก็ได้มีการเริ่มต้นกันที่ มันเหมือนกับมันกลับมารู้สึก fulfill เติมเต็มความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่งตัวเราได้ Emperor ขยายได้เด็กถือดาบ ก็รู้สึกว่าไพ่ Emperor เป็นไพ่ประจำตัวชาวเมษด้วยนะก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกได้แล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่เราอะอยากที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ด้วยจากหลากหลายคนที่มันอยู่ใน option ตัวเลือกของเรานะฮะแต่ตัวเขาเนี่ยกลับกันเขากลายเป็นได้ Knight ถือไม้เท้าแล้วก็ขยายได้ The Star ก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะ drop ความจริงจังของเขาจากที่เคยเป็น King ถือไม้เท้าลงกลายเป็น Knight ถือไม้เท้าเพราะว่าเขาอาจจะมีความไม่แน่ใจเขาอาจจะเริ่มไม่แน่ใจแต่เขายังมี passion ดีๆกับเรานะแต่เขาจะลดความจริงจังในความสัมพันธ์เนี้ยลงให้มันมีความแบบ กวางว่าเขาน่าจะมีความกลัว ว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวังเขากลัวว่ามันจะเจ็บอีกก็ว่าแต่ว่าเขายังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้นะเขาไม่ได้ทิ้งห่างไปไหน เขาก็รอดูสถานการณ์แต่ว่าเขาจะมีลักษณะที่มีความแบบ ไม่ได้ลงทุนลงแรงหรือว่าไม่ได้จริงจังอะไรมากนักเท่าอดีตที่ผ่านมาเท่าที่เขาเคยแบบเขาเคยเป็นหนึ่งดาบเขาเคยชัดเจนก็รู้สึกว่าเขาน่าจะเคยยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างแต่ว่าตัวเราอาจจะยังมีความลังเลเพราะเราได้ The Lovers นะมันยังมีพลังงานที่แบบว่าเรายังมีความแบบ อาจจะมี option ในฝั่งของเราเยอะ ในช่วงกรกฎาแล้วก็ตั้งแต่อดีตแล้วด้วยแต่ว่าก็รู้สึกว่าในอนาคตเนี่ยเราค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าเราอะอยากจะเลือกเขาแต่กลายเป็นว่าเขาก็จะ drop พลังงานตัวเองลงแต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคะเพราะความสัมพันธ์เนี่ยมันยังได้หนึ่งถ้วยขยายได้ Temperance คือมันมีโอกาสที่จะได้มีการมาเริ่มต้นกันอย่างแบบชัดเจนแล้วก็จริงจังแล้วก็สวยงามแล้วก็มันจะได้มีการมาเยียวยาบาดแผลอะไรกันที่อาจจะเคยเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจกับชาวเมษที่มีคนคุยเดี๋ยวเรามาให้คำแนะนำกันค่ะ2เหรียญนะคะ6ไม้เท้าแล้วก็ไนท์ถือถ้วยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามั่นใจแล้วอยากจะไปต่อกับพลังงานนี้จริงๆเนี่ยเราจะต้องเลิกลังเลเราจะต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะตอนนี้เพื่อนๆอาจจะมีความลังเลเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามประคับประคองหลายๆพลังงานไปด้วยกันแต่ไพ่จะแนะนำว่าเพื่อนๆต้องตัดสินใจได้แล้วนะคะเพราะถ้าเกิดว่าเรายังประคับประคองไปหลายๆพลังงานแบบนี้สุดท้ายมันจะไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าถ้าเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วเนี่ยแล้วก็ กวางว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จ ถึงเป้าหมายอย่างที่เราต้องการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วก็มันจะเต็มไปด้วยความหวานและละมุนละไมกันในความสัมพันธ์แต่มันจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องตัดสินใจก่อนเราจะต้องหลุดออกมาจากพลังงานที่เป็น2เหรียญให้ได้สักก่อนนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคนคุยชาวเมษนะคะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คนที่มีคู่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาต่อกันที่คนที่มีคู่ชาวเมษค่ะ ขอพลังงานให้กับชาวเมษที่มีคู่หน่อยค่ะ อดีตที่ผ่านมาค่ะ ภาพรวมความสัมพันธ์โอ้สามดาบมาเลยนะคะ ตัวเราโอ้โหห้าไม้เท้า เขาได้ควีนถือไม้เท้า ก็รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันมีความเจ็บปวดกันในความสัมพันธ์ค่อนข้างหนักนะฮะ แล้วก็น่าจะมีลักษณะที่ ทำท่าทีหมางเมินใส่กันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วก็ตั้งดาบใส่กันก็รู้สึกว่า มันน่าจะมีอาการ fighting ต่อสู้ มันไม่ใช่ต่อสู้แบบจริงจังแต่อย่างนั้นนะหมายถึงว่า น่าจะมีศึกสงครามอะไรกันบางอย่างเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมานะสำหรับความสัมพันธ์นี้นะแต่ไม่ด้วยความเจ็บปวดเลยทีเดียว บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของรักเราสองสามคนก็เป็นไปได้นะ แต่ว่าพลังงานที่3ตรงนี้อาจจะไม่ใช่คนก็ได้เนาะอาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ได้หมดเลยนะคะ หรือว่าเป็นหน้าที่การงานที่เข้ามาแทรก เพื่อนฝูงครอบครัวอะไรเงี้ยที่เข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ ก็รู้สึกว่าตัวเราเนี่ยมันมีอาการที่แบบเราไฟหนักมากๆนะห้าไม้เท้าขยายได้10ถ้วยเอ้ย10เหรียญก็รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยพยายามต่อสู้เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ มันเป็นครอบเป็นครัวแล้วสำหรับบางคนที่กวางกำลังอ่านให้อยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นคนที่แต่งงานแล้ว หรือบางคนก็คือคบกันแบบจริงจังอะอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเราได้พยายามแล้วนะเราได้ต่อสู้เราได้ทำทุกอย่างเพื่อที่จะรักษาครอบครัวนี้ไว้ ฝั่งเขาเนี่ยเขาได้ควีนถือไม้เท้าขยายได้9เหรียญเขาน่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะเขาเป็นคนที่มีคู่แต่ทำตัวเหมือนคนไม่มีคู่นะเขาได้9เหรียญเป็นพลังงานของคนโสดก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างลันลาจุกรูมากๆเลยนะแล้วก็เขาค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยก็ว่าเขาน่าจะมีคนเข้าหาเยอะรวมถึงการที่เขาเนี่ยทำตัวเหมือนคนโสดอะมันเลยทำให้ ก็รู้สึกว่าปัญหามันน่าจะมาจากการที่มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เหมือนที่กวางบอกสลับกันเองได้เลยนะอาจจะเป็นเราหรือเขาเนี่ย ที่ทำตัวเหมือนคนโสดลันลาแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์โปรยเสน่ห์ใส่ผู้คนมันก็เลยนำพามาซึ่งลักษณะของสามดาบมีความเจ็บปวดกันในความสัมพันธ์ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ตัวเราเคยพยายามแล้วนะเราเคยพยายามที่จะต่อสู้เพื่อรักษาครอบครัวนี้ไว้นะคะแต่ก็รู้สึกว่าตอนนี้มันน่าจะยังไม่ได้เลิกกันหรอกแต่เพียงแต่ว่ามันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะภาพรวมความสัมพันธ์ Strength นะคะเราได้8ถ้วยเขาได้8เหรียญ ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันเปราะบางอะมันเปราะบางแล้วก็มันเป็นไปได้ว่ามันน่าจะได้มีการที่แบบ ระมัดระวังละกันกวางก็ใช้คำว่าเตือนเนาะระมัดระวังถ้าเกิดว่ามันได้มีปากมีเสียงกันอะไรเงี้ยระมัดระวังว่ามันอาจจะมีลักษณะที่ ถึงจุดที่มันมีการตัดสินใจในลักษณะที่อาจจะแบบว่าลองแยกห่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นฝั่งเราเพราะว่าเราอะได้8ถ้วยขยายได้คิงถ้วย แล้วอาจจะตัดสินใจเดินหันหลังจากมาในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะเพราะเรารู้สึกว่า เราอยากเดินหน้าไปกับชีวิตตัวเองแต่ถามว่าความรู้สึกของเราอะเรายังรักเขาอย่างหนักแน่นมากๆเป็นเหมือนคิงถ้วยนะแต่เราอะคือ8ถ้วยกับคิงถ้วยเนี่ยมันเป็นภาพของคนที่รักมากแต่ก็ต้องจำใจหันหลังเดินจากมาเพราะรู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์ที่จะยื้อต่อไปหรือว่าที่จะยืนอยู่ตรงนั้นต่ออีกต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เขาได้8เหรียญขยายได้ The World ก็รู้สึกว่าพลังงานของการจบการแยกห่างมันรุนแรงมากๆนะในตรงนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเขาจะไปโฟกัสในเรื่องของการทำงาน แล้วก็เพราะว่าเขาอะก็ว่าเขาเองก็ไม่ได้รู้สึกดีนะคือเขาอยากจะทำงานเพื่อให้ลืมเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องราวที่มันแบบว่าเป็นการจบลงตรงนี้นะคะแต่ก็รู้สึกว่าตัวเขาเองพร้อม move on นะเอาจริงๆคือถามว่าเขาเสียใจไหมก็รู้สึกว่าเขาก็คงเสียใจแต่เขาพร้อมที่จะ move on แล้วก็พร้อมที่จะเริ่ม cycle ชีวิตของเขาใหม่อ่ะ มันอาจจะยื้อยุดฉุดกระชากกันมานานแล้วก็ได้มันก็เลยถึงจุดที่ตัวเราเองก็พร้อมที่จะถอยตัวเขาเองก็เหมือนกับไปหาสิ่งอื่นทำเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาคิดมากในเรื่องนี้แล้วเขาก็พร้อมที่จะ move on แล้วนะเพราะว่าเขาได้ The World The World มันคือการจบสิ้นสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพลังงานในอนาคตอันใกล้ ขออภัยค่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ พลังงานในอนาคตอันใกล้ให้กับชาวเมษที่มีคู่หน่อยค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความแปลก สุดท้ายอะกวางว่ามันจะได้วนเวียนกลับมากันอีกในช่วงอนาคตอันใกล้เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันเป็นครอบเป็นครัวกันไปแล้วอะในลักษณะตรงนี้ในช่วงกรกฎาคมอาจจะเป็นแค่ลักษณะของการพักเบรกแยกห่างก็ได้อาจจะยังไม่ได้เลิกกันจริงๆแล้วก็ในช่วงอนาคตอันใกล้เนี่ยมันมีสัญญาณของการที่จะได้วนกลับมาอีกมันเหมือนกับว่ายังไงซะนี่ก็ยังเป็นครอบเป็นครัว Emperor มาพร้อม10ถ้วยเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีถ้าใครยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อเพราะว่าแต่ระมัดระวังว่ามันจะมีลักษณะของอาการ control ควบคุมความสัมพันธ์กันมันเหมือนกับว่า มันมีคนใดคนหนึ่งที่ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันหายไปไหน มันจะเป็นลักษณะของอาการพยายาม ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกันเหมือนเดิมมันมีลักษณะของอาการควบคุม control กันอยู่เบาๆไม่เบาอะกวางว่าเยอะเลยทีเดียว แต่ว่ามันก็จะยังได้เป็นครอบเป็นครัวกันเราได้7ดาบขยายได้9ถ้วย มันกลายเป็นว่ามีความลับๆล่อๆในฝั่งเราแทนเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะปลดตัวเองให้เป็นเหมือน9ถ้วยเราค่อนข้างที่จะ รักอิสระและแล้วเราพยายามเติมเต็มตัวเองให้ได้ เราเหมือนเราพยายามไม่สนใจความสัมพันธ์นี้ แล้วก็กวางได้กลิ่นของอาการที่ตัวเราอะพยายามที่จะเหมือน ไม่เอาตัวเองผูกมัดไว้ในความสัมพันธ์นี้ต่อให้สุดท้ายเนี่ย มันจะยังไม่ได้เลิกกันหรอก แต่ว่าตัวเราจะค่อนข้างมีอิสระ เราไม่ยึดติดในความสัมพันธ์นี้แล้ว ส่วนเขาได้10ไม้เท้าเขาอยากได้ The Star ก็รู้สึกว่ากลับกลายเป็นว่าตัวเขาอะรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันยากก็จริงนะที่จะขับเคลื่อนไป แต่เขายังมีความหวังให้มันยังได้ไปต่อ ก็รู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างสับสนน่ะในความรู้สึกกวางนะ คือกวางดูไม่ออกว่าเอาจริงๆแล้วใครยังอยากที่ให้ความสัมพันธ์นี้ยังอยู่ต่อ เพราะพลังงานมันเหมือนมันสลับกันไปสลับกันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถสลับกันได้เองนะเหมือนที่กวางบอก แต่ว่ามันอาจจะมีใครบางคนที่ตรงกับเรื่องราวนี้จริงๆก็ได้ ก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีความซับซ้อนอยู่ในนั้น ในระหว่างทางเนี่ย ในบางจังหวะ ตัวเราเองก็ยังอยากที่จะอยู่ ส่วนเขาก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่ไปลันลา แต่ในบางจังหวะเขาเองก็ยังอยากไปต่อ แต่ตัวเราอะรู้สึกว่าอยากมีอิสระแล้ว ก็รู้สึกว่ามันมีลักษณะของอาการสลับกันไปสลับกันมาแบบเนี้ย ในความสัมพันธ์นี้ มันเหมือนกับว่าเราสองคนน่ะยังจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ยังต้องวนเวียนกันอยู่แบบนี้ กวางสัมผัสได้แบบนั้นจริงๆมันเหมือนกับว่า เราสองคนยังต้องผ่านกระบวนการอะไรบางอย่างที่จะทำให้เราสองคนน่ะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากกันและกัน มันเลยทำให้เราอ่ะยังไม่หลุดออกไปจากกันไปไหน ทั้งๆที่กวางรู้สึกว่าคนสองคนเนี้ย กวางไม่เห็นไพ่ถ้วยของความรัก แบบรักแบบ รักมาจากความรู้สึกจริงๆ มันเหมือนมันเต็มไปด้วยความที่มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะยังต้องอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วมันมีความควบคุม control กันเยอะมากๆพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่คำแนะนำดีกว่านะ 6 ดาบนะคะ 3 ไม้เท้าแล้วก็2 ดาบ ตอนนี้มันเต็มไปด้วยพลังงานของการที่มันจะต้องตัดสินใจ เพื่อนๆต้องตัดสินใจว่าเรายังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ไหม ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเลยอะเหมือนกับพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ไม่ตัดสินใจ มันมีลักษณะของอาการยึกยึกยักยักลังเล พอจะไปก็ไปไม่สุด แต่พอจะอยู่ก็อยู่แบบไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่จะแนะนำว่าเพื่อนๆจะต้องไปตัดสินใจให้ได้ก่อน ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราอยากจะไปทิศทางไหน แล้วเราก็มุ่งหน้าไปโดยที่ โอเคละถ้าเราตัดสินใจว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เราก็ต้องยอมรับให้ได้ว่าในความสัมพันธ์นี้มันเคยมีความเจ็บปวดมาเป็นเหมือน6ดาบ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อ เพื่อนๆก็ต้องเดินหน้าต่อไปกับชีวิต พร้อมกับแบกรับเอาความเจ็บปวดเนี้ย ไปด้วย แต่เราต้องเดินหน้ากับชีวิตต่อนึกออกไหมคือตอนนี้มันเหมือนกับต่างคนต่างไม่ตัดสินใจ แล้วก็มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันวนเวียนกันไปมา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจเนาะ แล้วกวางก็เชื่อว่าเพื่อนๆจะผ่าน เรื่องราวที่มันซับซ้อนตรงนี้ไปได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเมษที่มีคู่นะ กวางก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ